Yakyaika 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคนขับแกก็ไล่ไปตรงนี้เรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเราตากล้องพาเดินไปตรงนี้นิดนึงอันตรงนี้นี่หญ้าวันนี้ไม่มีน้ำค้างเลยนะคะ เพราะว่า พี่ผู้จัดการบอกฝนไม่ตกเลย <laughs> แล้วเมื่อวานตรงที่เราไปถ่ายเจ้าส้มอะนะคะ คือฝนแบบมาสองรอบ มาสองรอบแล้วก็ เป็นท่อนด้วยนะพ้นจากป่ายางปุ๊บไม่ตก เลยไปถึงหมู่บ้านเราไม่ตก พอสักพักสักชั่วโมงได้ตกที่บ้าน ตากล้องกลับบ้านไปก่อนไปเอาของไปเก็บแล้วถึงจะแวะมาดูเจ้าส้มใช่ไหมคะ ก็ตกแป๊บหนึ่งไม่ถึง10 นาทีเราออกมา ตรงทางที่เราผ่านว่าไม่ตกอะตก มันตกเป็นท่อนเป็นท่อนอันนี้วัว นี่นะคะอันนี้เหลือเดี๋ยว1 2 3 1 2 3 4 5 6โสดสำหรับโสดสั้นแล้วนี่โสดยาวนะคะ วัวใครเนี่ย ล่ามหรือเปล่า อุ้ยตัวแม่ผอมจังน่าจะอยู่ฝั่งนู้น ตัวลูกอ้วนดีแต่ว่า วิ่งเอานี้ละตรงนี้นะคะเราต้องรุน เอานี่แหละที่ตากล้องบอกว่าต้องรุนทุกปีเลยเพราะว่า ยางเขา ล้ม แล้วเนี่ยล้มเพิ่มอีกละนั่นล้มเพิ่มอีกละ มันเหมือนกับเป็นเชื้อราต้นนึงน้องก็ลามไปเรื่อยนะ เนี่ยตรงเนี้ยจะล้มเพิ่มอุ้ยไม่ต้นเดียวซะด้วยสิ อันนี้สองต้นเลยนี่ แต่ว่ามันยังไม่ล้มมันยังไม่นอนไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ยังไม่นอนไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่ธุระแต่ต้นที่นอนแล้วนี่มี เนี่ยค่ะต้องลนตรงนี้นิดนึงนี่ก็หญ้าบางอ๋อบัวเขาอยู่ฝั่งนู้นบ้านตรงนี้ค่ะที่จะยาวที่เราบอกเป็นตัว C เพราะว่านี่ตรงกลาง ที่เขา เป็นตัว C เลย นี่นะคะข้างหลังก็จะยาวไปนู่นเลย อันนี้เหลือโสดสั้นตรงนี้ก็คือ ระหว่างหัวตัว C 6โสด 6โสดก็วิ่ง5เที่ยวนะคะ หญ้าไม่หนา แล้วเขาไม่มาเก็บจอกเลยเนาะ จริงจริงถ้าเกิดเขารู้ว่ารถเข้าสวนต้องมาเก็บจอกแล้วเนี่ย จอกพลาดเลยค่ะ ถ้าตากล้องเจอตากล้องเก็บให้แต่ถ้าไม่เจอก็ ไม่รู้ละ <laughs> เพราะว่า น้าคนขับบางทีจะให้แกลงเก็บให้มันก็ไม่ได้ทำงานนะคะเสียเวลา แต่พูดถึงว่าหล่นเยอะไหมก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันก็มีหล่นประปราย อันนี้ถ้าตากล้องเดินพลาดๆนี่ก็เก็บให้ค่ะ มันจะมีอยู่สวนหนึ่งนะคะ สวนนั้นเราทำไป ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเพราะเขาขายไปแล้ว ประมาณ ที่เขาสัก12ไร่10ไร่ไม่เกินนะ10ไร่ไม่ถึง12แต่เขาบอก12แต่เราทำน่าแค่ ตอนเช้านะคะ ก่อนเข้าเขาโทรนัดเรานัดเขาแล้วนัดคิว ว่า น้าคนขับจอดไรแล้ว ว่านี่ไม่เห็นเดี๋ยวเรานี่แกไม่เห็นเดี๋ยวฟันไปจะแตก จะลงเก็บบ่อยๆก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเวลาทำงานเขา อ่ะเล่าต่อ เราก็บอกน้าคนขับเข้าไปนะ แกแล้วตอนแรกคือบอกเขาแล้วว่าพี่บอก ลูกน้องบอกคนตัดยางเนี่ยเก็บจอกด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนไหนที่จะเข้าอ่ะเราจะโทรบอกเขาก่อนละ ว่าให้เก็บจอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันจะ แตกกระจายหมด มันจะหลายเรื่อง แล้วส่วนนั้นก็คือไม่ได้ไม่นานละพลาดเลยจอกนะคนขับก็ โทรบอก เจ้าของสวนหรือยังบอกโทรแล้วค่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวสักพักจะให้ คนตัดยางไปเก็บจอกแกก็รอ เพราะว่า แกตัดไปได้2โสดแกบอกว่าจอกพลาดเต็มเต็ม เต็มเลย เหยียบของเขาแตกจะเป็นเรื่องอีกหลายเรื่อง เพราะบางส่วนเขาเป็นเรื่องจริง เขาจะบ่นว่าทำจอกเขาแตกเสียค่าจอกเขาด้วย นะคนขับก็เลยถามย้ำเรา2รอบโทรมา2รอบแล้ว บอกโทรบอกแล้วยังนี่ผมนั่งรอ นานแล้ว <laughs> รอไปด้วยเก็บจอกไปด้วย แล้วบอกเดี๋ยวเราเข้าไปแปลงนั้นห่างจากบ้านสักกิโลหนึ่งได้ กิโลนิดๆก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป ก่อนไป ก็โทรหาเจ้าของสวนรอบหนึ่งเขาบอกเดี๋ยว เข้าไป เดี๋ยวเขาเข้าไปมาเก็บจอก เราก็บอกน้าคนขับอีกทีนึงพอปุ๊บ เราไปถึงสวนแล้วไม่มาที ก็นั่งรอครึ่งชั่วโมงรอจริงนะ บอกน้าขับรอก่อน วันนี้ยังไงก็อยู่สวนนี้แหละเพราะแก เข้ามาแล้วก็คือไปไหนไม่ทันแล้วค่ะ เพราะสวนอื่นมันจะไกลด้วยเยอะกว่าอะไรเงี้ย แกก็รออีกครึ่งชั่วโมงไม่มาง่าย สรุปเราบอกนะตัดไปหนูเดินเก็บให้เอง มันเสียเวลาค่ะ สรุปส่วนนั้นตากล้องเดินเก็บจอกเขาทั้งสวนเลย หญ้าก็อย่างรกคือ เทียมเอวอ่ะ เขาไม่ได้ตัดบ่อย แล้วจอกก็พลาดเลย ไม่อย่างนั้นถ้าไม่เก็บเองก็คือไม่ได้ตัดหญ้ารอเขา เขามาอีกทีนึงก็ตอนเราตัดหญ้าเสร็จแล้ว นั่นแหละ เราตัดเหลือส่วนสุดท้ายแล้วค่ะเขามา จะเสร็จละ มาทำอะไรแล้ว <laughs> บอกหนูเก็บให้หมดละ เพราะถ้าไม่เก็บเองน้าแกก็ทำงานไม่ได้แล้วจะให้น้าแกลงไป เก็บ3ต้นลงที4ต้นลงทีเงี้ยมันก็ ไม่ใช่เรื่องแล้วค่ะ เสียเวลาทำงาน สรุปก็เก็บให้เอง แต่เหมือนส่วนเนี้ยคือพี่ผู้จัดการแกบอกแล้ว แต่บางทีฝนมันตกอะไรเงี้ยลมมันพัดมันก็มีบ้างบางทีวัว มากินหญ้ามันก็โดนบ้างแหละ ก็ถ้าเจอก็เก็บให้ถ้าไม่เจอก็ พลาดไปนิดนึงก็หาใส่เพิ่มแล้วกัน <laughs> นาคนขับแก มองไม่เห็นบางทีก็เหยียบแบบมันอยู่ตรงกลางๆอะไรเงี้ย มันก็ฟันแตกไปเลย ก็ต้องหาเพิ่ม แต่อันนี้คุยกับพี่ผู้จัดการแล้วพี่ผู้จัดการบอกไม่เป็นไรมัน ไม่เยอะไม่แยะเพราะว่าบอกแกแล้วว่ามันมีจอกแตกมั่งนะคะ เพราะว่าบางทีแบบ มันไม่เห็น แกก็เข้าใจแกบอกไม่เป็นไรเพราะว่าบางทีมันก็มีหล่นบ้างตอนฝนตอนลมอะไรเงี้ย แต่อันนี้ตากล้องเดินพลาดๆอยู่ถ้าเกิดเจอก็เก็บให้นะคะ นี่อันนี้วิ่ง5เที่ยวนะคะ หญ้าตรงนี้ก็คือถือว่า บางบาง บางจริงๆจังๆ นี่ค่ะ โอ้ย กล้องสั่น อันนี้ เราไม่ซอยนะคะเราตัดอย่างเดียว ตัดในอกอย่างเดียวเลย นะแกหมุนอะไร ทำไมแกหมุนอ้อมโลกนะเรางงๆเดี๋ยวต้องไปดู สักนิดหนึ่งละ เดินเร็วไม่ได้ค่ะกล้องสั่นขออภัยด้วย จริงๆอ๋อไม่มีอะไรหรอกแกอ้อมเฉย เห็นแกไกล โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณที่ท่านที่กดติดตามนะคะอ๋อลืมบอกไปนะคนขับแกวิ่งระหว่าง ข้างๆสองข้างนี่คือ โล4นะคะ ข้างๆเลยติดต้นยางเนี่ย ก็ชิดขอบอยู่เลยนะ อันนี้ถ้าซอยอ่ะต้อง2เที่ยวเที่ยวเดียวไม่หมด เที่ยวเดียวมันเหลือเยอะ มันไม่ดีพอ แต่นี่พี่ผู้จัดการไม่ซอย เคยซอยทีเดียว แล้วก็พอวิ่งใน เนี่ยวิ่งตรงกลางๆเนี่ยแกจะวิ่งเกียร์หนึ่ง ถ้าข้างๆติดขอบนี่ใช้โล4เลยนะคะ ยุงเยอะ โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณที่ที่ติดตามนะคะ ตอนนี้ก็ให้น้องคนขับแก จัดการงานของแกไป ค่ะสวัสดีค่ะ